TawanReview สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ปีกบินติดเครื่องยนต์มีเพื่อนๆสนใจกันเยอะนะครับ แล้วก็สอบถามมาว่าตัวสเปคของตัวปีกบินลำนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้นะครับก็จะมาให้ดูกันในส่วนของรายละเอียด ติดตามได้เลยครับ
ดูรันเวย์
เนี่ยเนี่ยแล้วตก แล้วอย่างนี้จะลงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไปอีกรอบนึง
โอ้ นี่นะครับโฉมหน้าเจ้าของปีกบินติดเครื่องยนต์พี่น้อยนะครับ แห่งสนามบินเล็กบ้านครัวจังหวัดสระบุรี
เก้าเซน เก้าสิบเก้าสิบใช่ไหม
พี่น้อยน่ารักมากนะครับ แล้วก็อารมณ์สนุกสนานเฮฮาเวลาบินนี่สุดๆครับ เก้าสิบครับ เขาว่าจากตรงไหนตรงนี้ฮะ
นั่นแหละตรงไซวอลน่ะ แล้วก็หกสิบสอง ตอนลง
โห
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย rudder เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อตัวนี้เนี่ยมาพ่วงกับล้อ
ใช่ใช่ ใช่ก็ล้อ
จากนี่แล้วตรงนี้ก็ไป rudder
ใช่
ส่วนอันนี้ต่อไปที่ elevator
ใช่
แล้วสองอันนี้
aileron ไง
ก็เป็น aileron อ๋อ
ก็ servo หนึ่งสองห้าตัว
แล้วสองอันนี้อะไรครับพี่
ไหน
นี่ receive
receive
อันนี้เหรอฮะ
บี ซี ที่โพเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมฮะน้ำมัน
เนี่ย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  เนี่ย
อ๋อ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ heli เนี่ย
อ๋อของของฮอยเหรอ
heli ด้วย ของฮอเลย มันได้แรง โอ้บินไปหน่อยเดียวเองมันเต็มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจมถ่ายไว้เจมไปทำคลิปให้นะ
ถ่ายแล้วก็ไปหมุนแทนที่ไปหมุนใกล้ๆเดี๋ยวใครถ่ายแล้วก็
ยกไหมยกไหม
เอาจากซ้ายถ่ายก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
เอาละครับ ในช่วงต่อจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างการเชียร์ที่มีประสิทธิภาพสร้างความสนุกสนานในสนามนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูครับ
อ้าวเฮ้ยเครื่องดับเครื่องดับเครื่องดับ
สามเหลี่ยมพอมองก็ไม่รู้หัวทางไหนเลย
ดูหางตั้งไว้ดูหางตั้งไว้
เดี๋ยวปั๊บเอาเฮ้ย มอเตอร์สปอร์ตอ่ะมอเตอร์สปอร์ตจะโคนเหรอ จะพลิบตานี่ไม่ได้
ทาบรันเวย์หน่อยทาบรันเวย์หน่อย
น้อยหัวมันหนัก
ทาบรันเวย์หน่อย
หัวหนักดิ
เหมือนไอ้นั่นเลยว่ะพรมอลาดิน ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะพรมอลาดินดีๆนี่น่ะ สุดแล้ว
ไม่มันต้อง hyper ห้า
สุดแล้วเนี่ยสงสารเครื่องว่ะ
ไม่เห็นน้อยมันต้อง hyper ห้าศูนย์อ่ะ
สงสารเครื่องอ่ะ หงายท้องหงายท้องหงายท้อง
ไงได้เหรอพี่น้อย
ลงมาหน่อย
ลูบลงมาลูบลงมา
หงายท้อง
ไหนไงดูหน่อย
หงายท้อง โอ้ไม่ใจเลยว่ะ ไม่ใจเลย
เฮ้ยนั่นหงายแล้ว
อัพ อัพ อัพ
ไปลงมาเร่งร้อย
ถ้าเป็นผมว่าเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยอัพอ่ะ
เอาหงายท้องหงายท้อง หงายดิ มันต้องหงายตอนนี้ไม่ใช่มันหงายตอนเลยแล้ว อัพ อัพ โอ้ดาวขึ้นสูงเลยเว้ย
พี่น้อยเป็นผมผมไม่ยอมนะเนี่ย
น้ำนะแหลก
ทิ้งอ่ะหาอะไรไม่เจอเครื่องเครื่อง
โอ้ลงป่าหญ้าดีกว่า
ลงมาอีกตามลงมาอีกตามลงมาอีก
โอ้ยบินสูงงี้ลงมาละอายเขา
ว้าว โอ้เอา เอาหงายท้องลงมาพี่
โลมาโลมาโลมา
สวย
โลมา โอ้ พี่หนุ่มบินดีกว่านี้เยอะแยะ
เอาแบบเอาเอาแบบฝุ่นกระจายอ่ะ
โมโห เริ่มโมโหแล้วเว้ย
อ่าชักแรงชักแรง
เริ่มโมโหแล้ว
ต่อ
เนี่ยตอนบินไม่เท่าไหร่ละตอนลงนี่แหละเฮ้
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเผลอๆสวยด้วยเนี่ยเนี่ย
รันเวย์ดีแล้วนะโทษอะไรวันเนี้ย รันเวย์เรียบกริบ
ลงหญ้าทั้งนั้นอ่ะ
อย่างก็ไอสนามบินสุวรรณภูมิ ดูดิจะโทษอะไรวันเนี้ย อ้าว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  โอ้เกรง
แต่แม่งลงยากไม่เหมือน
เกรงเกรงมากเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอ้างอะไรไม่ได้ครับรันเวย์ก็ดีแล้วไม่กล้าลง <laughs> กลัวลงไม่สวยโทษรันเวย์ไม่ได้
ไว้ให้น้อยนั่นแหละ ปล่อยทิ้งตับ
ไอ้เต็มไอ้เจมเตรียมถังขยะ
เฮ้ย
โอ้ย
พอดีเลี้ยวเลยเลี้ยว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 
แหมยืนเก่งเยี่ยวเหนียวเลย
เออ
เก่งเยี่ยวเหนียวเลย
เออ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยสนามบินเล็ก
เอาจะดันเข้าไปทำไมเล่า
บ้านครัวสระบุรีนะครับ แล้วก็เสียงหัวเราะเสียงเชียร์สนุกๆเนี่ยก็เสียงของพี่การแห่งช่อง อาร์ ซี ดี เอ วาย อย่าลืมนะครับ เรามาเล่นเครื่องบินกัน เราเล่นเพื่อความสนุก สนุกทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนๆทุกคนในสนาม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ